ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการ ฟาร์มเวลหนึ่งไม่ถึง ยี่สิบนะครับ ส่วนถ้าเกิดถามว่าต้องต่อสู้กันไหม โอเครู้แล้วใช่ไหมครับ งั้นไปกัน
無駄無駄。貧弱。
นะครับ โอเคครับตอนนี้ ให้เรามาทำ quest ตรงนี้นะครับเนี่ย กินโนโจ บานา ทำ quest ให้ไปคุยกับหมอแล้วก็มา ฆ่าสามตัวนี้ หรือกับไอ อันนี้สำหรับพวกที่มี เป็นที่ระยะไกลนะ ถ้าเกิดใครมีของระยะไกลอย่างเช่นเส้นเกียร์หรือ เครื่องบิน ก็ตามมาเลยให้ไปฆ่าตัวนี้ แต่ว่าก็ยังไงก็ให้ฟาร์มแบบ คือให้ฆ่าแค่ครั้งเดียวก่อนแล้วก็จะค่อยให้ถึงเวลห้าก่อน ฆ่ารอบเดียวแล้วก็ให้เป็นห้าเลย ฆ่าตัวนี้ นี่ ตัวนี้ครับ ถ้าเกิดฆ่าแล้วเวลห้าปุ๊บเอาไหนต่อ เอาละตามผมมาเลยครับ ส่วนคนขี่ม้าก็จะเป็น เนี่ย วิ่งเอาไว้ ไอ้เสียงเกมแอบดังหน่อยนะทุกคน งั้นขอลดเสียงเกมหน่อย โอเค ให้มาฆ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไม่คุยกับโคเจียนะครับ นั่งอะไรวะเนี่ยใช่คุยกับโคเจียครับ แล้วก็ให้ไป แล้วก็ให้ไปตีโจมิโนโจบานาน่า นี่นี่นี่ ไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอเคเพราะฉะนั้นก็ ฟังตั้งแต่เวลห้าถึงเวลสิบนะตามมาดิ นี่ เขาจะจะตีนะไม่ใช่ เวลห้าฟาร์มถึงเวลสิบตามเป็นหมา ตามมาเลย อืม ฟังตัว ถ้าเกิดปั๊มห้าเสร็จปุ๊บแล้วมาถึงเวลสิบเมื่อไหร่โอเค มันมีอีกตัวครับแล้วก็มาฆ่าตัวนี้หนึ่งตัว นี่นี่นี่ แต่ว่าเห็นผมไม่เคยอยากเห็น เนี่ย ตัวนี้ทำผมตายไปแค่ไม่กี่ทีก็ตายแล้ว ฟาร์มตั้งแต่เวลห้าตรงเอ้ยไม่ใช่เวลห้าดิฟาร์มเวลสิบตรงนี้แล้วก็ ฟาร์มถึงเวลสิบห้าเลยแล้วก็มาตรงนี้เกมมันวิ่ง ไปมาโคตรไม่ชอบเลย ตามมาตามมา วิ่ง ติดเราจะลดก่อน โอเคโอเค มานะให้มาคุยกับคนคนนี้ แล้วให้ แล้วให้ฆ่าพวกนี้ จนกว่าจะฆ่าได้สามตัว เดี๋ยวมันก็จะตายเลยแบบหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมพอมันตายแล้วก็ใช้นี้ต่อยนี่ต่อแล้วก็มาต่อยนี่หรือจะต่อยตรงกลางนี่ก็ได้ คือบล็อกเกมนี้มันเฟี้ยวเกิน สวัสดี ฟาร์มเวลสิบห้าตรงนี้ให้ถึงเวลยี่สิบห้าเลย แล้วก็ตามผมมา แต่ที่สำหรับเวลยี่สิบห้านี่ ถ้าเกิดใครมีสแตนนี่โหดมากอย่างครับ แต่ถ้าเกิดใครมีสแตนระยะไกลก็ โคตรดีเลย มาผมจะบอกให้ คุยกับคนไหนคุยกับโจเซฟโจสตาร์ครับไอ้หนึ่งเนี่ย ขึ้นมาบนนี้ ขึ้นขึ้นขึ้น แล้วก็ มาหาไอ้ดีโอ นั่นแหละ เฮ้ยดีโอขอเข้าด้วยดิ แกไม่รู้จัก แบบดีโอเดโอเวอร์เฮเว่นใช่ไหมแกมันก็แค่เทโอเวอร์เฮเว่นว้าว อะอะเจ็บเจ็บ นี่นี่ ต่อไปทุกคน เข้าไปแล้วอืม เนี่ย ระดับเวลสามสิบสองนี้เหลือเลือดแค่นี้ฟาร์มฟาร์มนิ่งถึงเวลสามสิบครับ เราจะ วิ่งมันนี้ต่อเลย จะสปีด วิ่งมาหาคนคนนี้เลยคนคนนี้ วิ่งมาหา โอคุยาสึครับ แล้วก็ ให้ไปฆ่าคนนี้หนึ่งคนไอ้ หน้าตาแบบนี้ ใช่ปะเนี่ยหน้าตาแบบนี้ ต้องชี้แล้วตี เนาะ เนาะเข้าใจละใช่ไหม ฟาร์มเวลสามสิบตรงนี้ ฟาร์มถึงเวลสี่สิบเลยครับแล้วก็ มานี่ มาคุยกับหมอนี่ครับ เนี่ยโจสเกะ ให้ไปคุยกับโจสเกะแล้วมาฆ่าไอ้ชุดขาว พอฆ่าไอ้ชุดขาวถึงเวลห้าสิบปุ๊บ ก็มาคุยกับไอ้คนคนนี้เดี๋ยวเราวิ่งไปถึงกัน อุ้ยอุ้ยวิ่งกลับหลังวิ่งกลับหลัง ไม่น่าเลื่อนจอเลย แล้วก็มาคุยกับคนนี้ครับ ให้ค่าอันนี้สองครั้งคุยก็จะเสร็จ ฟังแต่ตรงนี้ ไปถึงเลขหกสิบ ให้ถึงเวลหกสิบนะครับขอย้ำ ไอหนูสวัสดิ์นี่มันต้องไปคุยกับมันนะครับเวลห้าสิบห้าแต่มันไม่ใช่ quest ก็เป็น quest จริงแหละแต่มันเป็น quest เก็บซอสมะเขือเทศเอาไปขายได้ตังค์สองพันเองโคตรแย่เลยหนึ่งอันได้สองพันแย่ ทำมาไม่ได้ซ้ำ เอ้ยไม่ไม่ใช่หกสิบเดี๋ยวหกสิบห้าลืมสังเกต อ่ะฮะคุยกับเน เอาอ่านว่าดีโอทำไมเกมเขียนว่าไดโอช่างมัน คุยกับดีโอเสร็จปุ๊บฆ่าปิคาโหลเราเริ่มต้นนี่เลย ก็ พอฆ่าเสร็จปุ๊บก็ ก็ ก็อะไรวะ เออคิดซะว่าแบบอ๋อหกสิบห้าฆ่าตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ไปตรงนี้ต่อเลย แป๊บนึงนะขอวิ่งก่อน ฟาร์มตรงนั้นให้ถึงเวล เจ็ดสิบห้าแล้วก็ มาคุยกับ อับดุลเอ๊ะผิวดำไม่เหรอช่างมัน แล้วก็ให้มันมาฆ่าเคี้ยวยิน เหมือนคลิปที่แล้วอ่ะ เจอเพลงชื่อคาเคียวยิน ฟาร์มถึงเวลเก้าสิบครับ แล้วก็มาคุยกับไอ้หมอนี่เลย ลายที่แล้ว เนี่ยเจมิโนโจบานาน่าแล้วก็มาฆ่าไอ้สามตัวนี้ แบบ ฆ่าครบสามตัว ก็คือหนึ่งสองสามพอดีเป๊ะ เอานะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับเพราะว่า อ่ะ พอดีนึกคอนเทนต์ไม่ออก น่าเศร้า บ๊ายบายครับทุกคน